สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกหก นี้นะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ จะเป็น รวยและนะครับ ชุดหวยนะครับ รวยและ ให้เลขเด่นมาที่สองตัวนะครับ คือเลขห้า และก็เลขเจ็ดนะครับ ชุดสองตัวนะครับ เลขห้านะครับ ให้มาที่เลข ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก และก็ห้าศูนย์นะครับ ต่อไปนะครับชุดที่สองนะครับ เด่นเลขเจ็ดนะครับ สองตัวให้มาที่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก และก็เจ็ดศูนย์นะครับ สำหรับชุดสองตัวเด่นเลขเจ็ดนะครับ ชุดต่อมานะครับ หนุ่มบรบือนะครับ ชุดสองตัวนะครับ ให้มาที่เลข เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสี่ แปดแปด และก็แปดเก้านะครับ สำหรับหนุ่มบรบือ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกหก นี้นะครับ ถ้าท่านชอบตัวไหนก็นำไปเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยกันได้นะครับ ก็ขอให้โชคดีเป็นของทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์และการติดตามนะครับ สวัสดีครับ